รอดูซื้อใหม่นะพี่ไปเย็บมาเมื่อคืนนี้ นี่เมื่อคืนไปเย็บอยู่อาจารย์อ่ะ พระพรอ่ะ ชมพูบานเย็น จะขายตรงนี้แต่ว่าแม่ว่า ย้อย ย้อย สวย ย้อยเบา
ท่านมังนารา บัดเดี๋ยวนี้ พื้นแผ่นดินแห่งพม่าใต้ พร้อมทั้งกษัตริย์ของท่าน พ่ายแพ้กับเรามังสุรเดชเป็นที่เรียบร้อย แต่ท่าน มีฝีไม้ลายมือการรบ สมกับคำที่เขาล่ำลือกันจริงๆแม้แต่ทหารฝีมือดีของเราหลายคน ยังมีอาจ ที่จะหักหานท่านลงได้ ท่านมังนารา เราจะชื่นชอบในฝีไม้ลายมือการรบของท่าน พูดกันตรงๆกันแล้วกัน เราอยากจะได้ท่าน เข้าไปอยู่พม่าเหนือซะด้วยกัน เราจะแต่งตั้งให้ท่านเป็นราชครูหลวง พร้อมทั้งครูฝึกทหาร ให้กับชาวพม่าเหนือ พื้นแผ่นดินพม่าใต้เคยให้ท่านมากเท่าไหร่ เราจะให้ท่านมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพียงแค่ท่าน สวามิภักดิ์ต่อเราเพียงผู้เดียวเท่านั้น ตกลงหรือเปล่า
ข้าขอขอบใจท่านมังสุรเดช ที่ชื่นชอบในเพลงรบของข้า แต่ฟังเอาไว้ให้ดีนะ หากแม้ว่าท่าน จะให้ข้ามังนราคนนี้ ไปเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายแล้วก็ ไอ้มังนราคนนี้ยอมตายซะดีกว่า
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนเว้ย ท่านมังนารา นี่สินะ ศักดิ์ศรีของชายชาตินักรบ ยอมตาย เสียดีกว่าที่จะยอมจำนน เอาเถอะ ท่านมังนารา ในเมื่อท่านเห็น ว่าชีวิตของท่านไม่มีค่า และถ้าหากไอ้ชีวิตของอีกคนนี้เนาะ ท่านยังจะเห็น ว่าเด็กคนนี้มันไร้ค่าอีกหรือเปล่า
ที่จะทำอะไร เด็กคนนั้นไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยนะ
เราพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ท่าน ยอมสวามิภักดิ์ต่อเรา
ฟังเป็นครั้งที่สอง ถ่ายมังนาคนนี้ไม่ยอมเด็ดขาด ปล่อยเด็กซะ
เอาเถอะ ในเมื่อท่านใจแข็งเช่นนี้ เห็นทีว่าเราก็คงต้องใช้ไม้แข็งเช่นกัน ถ้าหากท่านไม่ยอมไปต่อเราโดยดี เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ ก็ไม่มีความหมายอะไรต่อเราอีกต่อไป
มันตายช้าก่อน
มังนรานักทวง
ท่านจะฆ่าเด็กคนนี้จริงๆเหรอ
ถูกต้องแล้ว
ท่านมังสุรเดช หากว่า ท่านจะฆ่าเด็กคนนี้แล้วก็
รางวัลใครครับหน้าเวทีนะครับ
ไปสิเร็วๆ
เดี๋ยวครับใครจะให้ก็ให้ครับเดี๋ยวเพื่อตายฉากนี้ ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลครับที่ มอบให้กับพระเอกในเตะครับ
มีไหมล่ะ
จะถามทำไม กูมีแค่นี้แหละคนรักกูน้อย
เอาไว้ฉากอื่นบ้าง เข้าใจว่า ยืนกันเยอะ
ข้ายอม ข้ายอมทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมเป็นเป็นครูศิษย์ดาบของพม่า
ดีมาก
ข้าก็ยอม แต่ชีวิตของเด็กคนนี้ข้าขอละ จริงๆแล้วเด็กคนนี้นะ เขาไม่ใช่ลูกของข้า
ท่านหมายความว่ายังไงไม่ใช่ลูกของท่าน
เด็กคนนี้ เขาเป็นธิดาน้อยแห่งแผ่นดินพม่าใต้ท่านมังสุรเดช
อะไรนะ
เด็กข้าขอละ
เด็กคนนี้เป็นราชธิดาแห่งพม่าใต้อย่างนั้น ลูกขององค์มหาราชา เอาเถอะ ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ ตัวท่าน เราจะรับเลี้ยงและดูแลเป็นอย่างดี ไม่ต้องห่วงอันใดส่วนเด็กคนนี้ เราจะขอสถาปนาขึ้นเป็นราชธิดาแห่งเรานับแต่นี้เป็นต้นไป เด็กคนนี้ให้นามว่าราชธิดาแพรสยา ลูกสาวของเรามังสุรเดชตกลงหรือเปล่า ฉะนั้นทหาร กลับพม่าเลยไหมล่ะ
จบการแสดงต่อรางวัลนะครับรางวัลนะครับ